สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มาพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นลงปลาหว่านแหตึกสะดุ้งเนาะจ้ะ ลูกชายก็มา พ่อบ้านก็มาเนาะ มานำกันหลายๆ คน มาเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ มันสิหมานบ่มื้อนี้เนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ น้ำจนขุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ น้ำขุ่นเบิดแล้ว ผู้ได้ปลาค่อใหญ่เพิ่นก็ได้ไปหลายแล้วเนาะพี่น้อง หลายตัวแล้ว ก็เลยมาซ้า มาซ้าเพิ่นก็เลยบ่ค่อยอันนั้น บ่ค่อยเห็นปลาใหญ่นำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ได้ไปแล้วเนาะ เพิ่นก็ใส่ของใส่กระสังเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อ้าว ตกไปแล้ว <laughs> คุบนำบ่ทัน นี่นะ ปลาขะแยงก็คอยปลดเอาตัว หักเงียงมัน เนี่ยเอามาวางไว้อันทั้งบกแล้วก็หักเงียงมัน เสียมาพี่ติ เพิ่นได้ปลาขะแยงพี่น้อง เพิ่นก็เลยย่านมันนั่นปักมือเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยมันปวด พุ่น พี่น้องโค้งทางนั้นเพิ่นโฮฮี้อยู่แล้ว ทางนี้น้ำมันตื้นแน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อันที่ถ่ายมาน้ำมันลึก อันเด็กน้อยก็เลยลงบ่ได้ ก็เลยพามาทางพี้ มาบ่อนน้ำมันตื้นเนาะจ้ะเนาะ ได้บ่ได้ก็มาคือเก่าล่ะพี่น้อง ม่วนซื่นหลายคนพี่น้อง หลายหลายคนเนาะ เบิดบ้านหมดละพี่น้องเพิ่นมา เพิ่นสิลงอยู่สองมื้อเพิ่นได้พี่น้อง ลงมื้อนี้มื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ ลงทุกวัน ลงวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ หักยังมัน หักยังมัน คันบ่หักก็จับหัวมัน อย่าไปจับหางมัน จับหัวมัน นั่นล่ะ อยู่ข้างพูดเนี่ยยังมีอยู่นั่นปลาน่ะนะ ปลาน้ำแห่ยังมีอยู่นั่น พี่น้องลูกชายเอาปลาออกแห่บ่เป็น มันเป็นปลาขะแยงเนาะ พี่น้องมันเป็นปลาขะแยงอ่ะจับกล้องต้นหาง ถ่ายนี่แหละก็ได้ ฮะ นี่ มันก็สุดทางนี่แหละพี่น้องปลา แห่น้อยปลาขะแยง
วางลงวางลง วางลง
จับไปโลดจับหักออกเบิดแล้วเออนั่นน่ะ ซ้ายเพิ่นย่าง
อันนี้ปลา
ปลาอยู่แห่ว่าซั่น ตัวนี้น้อยหนึ่งอ่ะโอ้ยปลาขับแม่น้ำของพี่น้อง ตัวจิ๋วแต่ใจได้พี่น้องมึงเลยนั่น มีแต่ผู้จิ๋วจิ๋วตัวนั้นพุ่นน่ะนักวานแห่ <laughs> พุ่นน่ะ นั่นเพิ่นได้อยู่พี่น้องปลาขาวเนาะนั่นน่ะ ปลามันบ่ค่อยอันหลายปานใดแต่ว่าก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยโดนๆก็ได้อยู่ พุ่น เพิ่นได้ปลาคอแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง โฮหิวโฮหิวแล้วได้ปลาคอ แห่บ่ถึกได้แต่ถึกปลาคอนี่เจาะหำ นี่มาแถวเนี่ย ง่าย <laughs> อ้าว
ไอ้นี่กันแล้ว
กดเอาลูกกดเอาอย่าดึงมาสิลูก ไม่เอาออกให้มันเบิดแม่ มันจะค่อยบ่อน มันเกาะไม้อยู่ มันก็เป็นปีไปเป็นปุ่มเลยแล้วแหนะ พี่น้อง สามสหายสามเสี่ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ย พู้น มาหัดหว่านแหพี่น้อง ยังน้อยๆ จังซี่กำลังมันดอกพี่น้อง แต่ว่าใหญ่มาเนี่ย โอ้ย ย่านเล็บมือดำว่าซั่น มีเห็นหลายคนอยู่เด้เนาะ ยังน้อยนี่มันว่าซั่น เออ ขยัน อ้าว มาเนี่ย ปลานี่ล่ะ จอย มาหว่านมึงดูนี่จอย มากวมมึงดูนี่นะ ตัวใหญ่เติบเด้ นี่แม่ นี่แม่ นี่แหละแถวนี้แหละเนี่ย นี่แม่ มันกระโดดมาแต่นั่น มานี่ หัวมันมาทางพี่เด้ล่ะ หัวมันมาพี่ เออ <laughs> มาหว่านมึงดูนี่จอยนี่ มาหว่านริมฝั่งนี่ ลองมึงดูนี่ นี่ นี่ บ่ มันโดดพุ่นมาพี่ เออ เอามา นี่ มาหว่านนี่ นี่ หว่าน เออ เออ หากย่านตะจุมันมาไกลนั่นละเนาะ เมื่อกี้นี่เนาะ อันน่ะ ปลาค่อกระโดดพี่น้องเอ้ย โดดกายสะดุ้งมาพร้อมแหกะกายมา จักผู้ใดสิได้ ผู้คนน้อยกำลังเอาลง แต่ว่ามันไปไกลเลยล่ะ เบิ่งนั่นน่ะ อันจิกตีนมันเข้าไปแล้วก็งมงม คันมันมีมันก็ตำมือ คันมันบ่มีแล้วก็หื้อตีนแหขึ้นเอา บ่ต้องลูด ถ้าลูดแล้วมันสิติดไม้หลาย เต เอื้อน เต นักขินหว่านนี่แม่เนี่ย หว่านนี่ ยู่ ยู่ลงดิน จิกตีนแห
ธรรมดาได้อยู่ทั้ง
ยู่มันเข้ามาเรื่อยๆ
นี่แม่นายมนต์หมอ นายมนต์ป่าโดดขึ้นโดดขึ้น
หยัง โอ้ย ไปย่านมันงูนะ ไล่มันขึ้นไป เอาไม้ไล่ๆ มัน
อุ้ย งู เหี้ย เหี้ย
เอาไม้ไล่มันนะ
มันอยู่ในหั้นยังบ่เป็นหยังเนาะ
เอ้ย ศูนย์บ่ ศูนย์บ่ หืม นั่นพี่น้องเพิ่นได้แล้วนั่น นั่น สองตัว พ่ออยู่อ่ะ โอ้ยปลาขาว สงสัยมันมาพี่เลยล่ะเนาะ บางอย่าง ฮะ มันออก โอ้ย อัน นี่ยู่ตีนแห่บ่จิกตีนแห่บ่ทันบ่ แห่มันน้อย จับตีนมันขึ้นโลด นั่นปลาน้อยมันเต้นดองแดงดองแดงอยู่น่ะ
ยาวๆเลย สลามทั้งหมดเลยเดี๋ยวปลาตัวนึงลานั่นนี่นี่นี่ฟังนี่ ยาวๆเลยโตเอาผู้ต่ำตัวนึง
นั่น ปลาขาวน่ะนั่นนั่น นั่น เออ นั่นปลารถทงนั่นเห็นมานั่นเห็นมานั่นเห็นมานั่น เออ ปลาขาวมันกำลังมันเริ่มมันงอม นั่นนั่นเห็นว่านั่น เออมันดองอยู่ทั้งข้างนั่นปลานั่น ปลาขาวปลาน้อยมันกำลังมาฟังเนาะเออมันติดน้องแดงน้องแดงอยู่พี่น้อง ไปติ่นมาอยู่เล็กน้อยเพิ่นก็ขึ้นไปพุ่นเบิดแล้ว นั่น ไปทางพุ่นน่ะหน้ามันลึก อ่ะพี่น้องคลิปนี้กะเพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าเนาะจ้ะ ถ้ามักการ กดถืกใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ
ไปเสด็จมาอยู่ค่ะ